ไปลำเพลินฝ่ายชาย
ซ้อมลำพ่อใหญ่แหลมสิจุดบั้งไฟ เขาเจ้าเลยหยุดไว้พี่น้อง พ่อใหญ่ป่วงบ่กล้าไปถ่ายใกล้ ย้าน
นี่ล่ะ มื้อแลงมันจะสิม่วน มันสิบ่เหงา
มันยืนไกลแท้
ย้าน ย้านมันแตก อยู่หลังฮ้าน อยู่หลังเวที หลังโดม เบิ่งไกลๆ เอาพี่น้อง ยายป่วงบ่กล้าไปถ่ายใกล้
เพิ่นสิประเมินเวลาของเพิ่นอยู่ดอกอาจารย์ เพราะว่าออเดอร์ปีหน้าหลายครับ ปีหน้าฟังเลย เอา ไปแล้ว มา ขยับ ขยาย ครับ การใส่เดี๋ยวออกแล้ว ถอย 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 เออ เอา เดี๋ยว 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 ก่อนที่จุด เจ้าของครับ เจ้าของของไฟมาบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าว่า ไปไหนล่ะ ออกไปไหน
น้องนิโน่ นิโน่เป็นคนลากสายไฟไปแล้วพี่น้อง ย้าน
เตรียมพุทธ
อืม
เดี๋ยวกูถาม
บั้งไฟสาว
เมื่อวานนี่พวกเสด็จคนละเช้ามันบอกเจ็ดเลยเป็น120พวกกันจ่าย4 เซนเราก็เลยว่า ตุกเนาะเซตนี้เราสิเป็นคนจ่ายเองเราอันนี้แต่เราพูดว่าเราสิจ่ายบอกเพราะว่าเมื่อวานเรากินเหล้ามา
ขอบคุณจ้า หอยซ้าย
มันมีหนังปีบอ เขาจะไปตกลงกัน
เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ยไปเนี้ยไป
เต้นหนาหนางงงงงว่าจะยืน
พี่โน่ก็ถือว่าชำนาญเนาะเล่นบั้งไฟ จันมงกุฎ สวัสดีครับ ฮะ บ่ โอ้ย <laughs> เย้ทันสมัยถอดเลี้ยงมื้อนี่
เยี่ยม ดี
โอ้ได้จูดบ่เนาะ
ไปตำเอี้ยอยู่ให้
มา
เอามาลูก เป็นนางเสียหาเองมั้ยบ่อยบ่อยลงผีอะไร อ่านที่เราเรื่องมันนี่
ไป
เด็กกูเรียนลูกสาว
โอ้อละนอโอ้อละนอละที่ต่อ
เขาเป็นนางฝ่ายบ่
โอ้ยบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยเขาต่อสายใหม่อยู่
นางไอนางไอเด้อฉันเป็นนางไอเด้อ
เขาให้
ฉันเป็นนางไอ
อ่ะ2-1 2-1รอบสอง
บ่กล้าเข้าไปใกล้
ของกูทีมอีซี่
เอามีพวง
เออ
รอบสามรอบสาม
ต่อหาหนึ่งเอา
เอาหาหนึ่งเลยบอ เอาสามซะหาหนึ่งซะ
โลกหกสี่เอียว
ฉันตำเอียวได้ป่ะแม่
ผู้ใดล่ะสู้
ฉันตำเอียว
ที่
ใครกันไปเบิ่งกระเทยเนี่ยกระเทิง
ผู้ชมบั้งไฟล้าน
แพนนะคะอย่าแพนกล้อง
อันนี้คือ VIP โซนตั้นจอง
อย่าแพนกล้องนะ Ready and gentlemen เป็นบังไฟจุด
<laughs> จูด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 
3-1
จูดแล้วก็เทลงไป
เนาะ
กิตติพงษ์
กิติพงศ์สรปภ
จะเรียกว่าไปนอน
กิติพงศ์สรปภเนาะ
บั้งไฟจวด
แอบไปนอนเหรอ
ไม่ใช่สุดนี่จะสิบ่เมา
บดจวด
จวดตัวบ่ขึ้น
มันไม่จวดเลย
เย่เก๋กับไรเด้ ยังถึงฉัน
แม่จะปืนบ้าง
ลุงเห็นมึงเสียบคนละเป็นอีก
เชียร์คนนึงเขาจะผิดตูฉันก็เลยหนีขึ้นมา
แล้ว
ฉันยายมันระเบิด
บังไฟระเบิดด้วยหันก็มึง
มันสีบ่มีสี
มึงเบิ่งบังไฟเดี๋ยวมัน
มาให้ทำไม
เอาจะให้แบบนี้ก็เออ เยอะ เออ มากมาก เออมาก เก็บดอกม่วงดอกเก็บดอกม่วงไม่ได้พอดอก
เขาเอากดนั่นว่าพักทาน ไปลกหน้ามาเป็นมัดไปเลยนะ
ป้า
แม่เจ๊พ่อแม่ คุณแม่ แล้วเราพร้อมด้วยก็มันเป็นบ้าน
โอ้ยละสูงว่าเขาจะหนังจะเต้นด้วยนี่แหละเบื้องฝนมันยังฝนตกถึงความประตู
น้อง
คุณ
โทรศัพท์มาคือ
กินดี
ฮะ
เอาข้างยามเอาข้างยาม จุดงาน
ไม่ไปแสอะไรยังไง
อ่ะเขาเป็นจุดแล้วแต่เริ่มเฮียต่อคุยภาพไปหาเพิ่มหาเงิน
อย่าแพ้
โอ้ระนาและที่ซอมา
จะเป็นไส้
มาเมื่อแอวกับของฝากขอคน
ใส่สูตรเสื้อคุ้มคือของ
เดียว
ครอบครัวตัวอ้วน
ครอบครัวตัวเองเลย
เฮ็ดเองเลยอ่างล่างจากอะไรบู
ใส่ใส่แม่ก็ใส่อยู่นี่เด้อบ่ได้ไปใส่เทิงหัวไผเด้อ
แล้วหนึ่งดอก
โดดแล้วกูหลบเดี๋ยวมึงก็ตกตุ๊บโดดแล้ว
มีเรื่องเหรอ
ไปเล่จัดการ
มีเรื่องใช่ไหม
เลือกเลย ไม่ให้เลือกก่อน
มีเรื่องใช่ไหม
เดี๋ยวอี
เยอะนะ
เดี๋ยวแต่มึงห้ามเลือกอีเสื้อเขียว
เอาเราไปวัดกับบั้งไฟ
บ่ขึ้น
อีทูนี่คือสู่ข้าหาน
ต้องคืนแล้วก็สู้แต่
บั้งไฟแตกใส่ดากอีกต่างหาก
คือเขาไปนอนในห้องแบบบางไว้เขาจะเอาเมื่อคืน
เจ้าบ้าน
เปลี่ยนสามต่อเลย
อีทูคือเสี้ยนไข่เนาะ
โอ้ย
ว่าได้แห่บังไฟขึ้นห้างมาจ้า
ตั้งนั้นมื้ออื่นเว้าตลกก็บ่ได้เว้าจักความได้นั่น
เวลาจุดลงไฟอะจุดลงไฟฉันเอาไปแห่
ไว้ว่าเกิดอีถึงลงตก
ยังไม่ได้เวลา
เยี่ยมตาเยี่ยมตา
ห้องขนาดนี้แล้วมองโดมนี่เป็นหมองจอดรถครับผมเป็นแบบเป็นอะไรเป็นตู
เอาอีกเส้นเลยครับพี่น้องแหม ว่าหันก็เอาไปแล้วเส้น วันนี้ครั้งที่สอง เอาเขาก็เอาไปจับไปแหนมลูกนะ
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวน้ำอีปุกเสียงแดงผู้ใดเฮ็ดกับข้าวเสียงแดงน่ะอยู่ควนไหม
เอาเลยค่ะเลยค่ะ
เลยค่ะ let's go
ให้เบิ้งน้ำเนค่ะ
คันบ่ขึ้นบัดนี้เซาจูดเด้อ
เดี๋ยวลงน้ำ
ขันไม่มาขึ้นเป็นเมื่อลงน้ำมันค่ะ
โอ้
แม่นยัง
อีสานบ้าน
สู้พ่อ สู้ สู้เขา
บ่แม่นสู้เด้
พ่อแหลมสู้สู้
มีน อีมีน
พ่อแหลมสู้ได้
บ่แม่นสู้เด้พ่อ สู้ โอ้ สู้ สู้พ่อสู้
สู้ มันสู้ ไม่พอ มันสู้
สู้ข้าหา
มันสู้
มันสู้ค่ะ มันสู้
ไปแล้ว
ตอนนี้นะครับ เวลา 70 วินะครับ ต่อไปนะครับ เราจับเวลานะครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
บั้งนี้อยู่ที่กี่วินะครับ
เล็กหน่อยเนาะ
เล่นหาบั้งไฟไปสู้
ดงไปแล้ว ดงไปแล้ว
เอาเงินไปหันหนีฮะ ไปหาบั้งไฟเอาเงินไปเนาะ
ขึ้นแบบบ่งามเลย ขึ้นแบบบ่งาม ไปสเปะสปะอยู่
<laughs>
โอ้ย
ระดับอ่อนแอนปันกระเทย
เออ
ลงแล้ว ลงแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง บั้งไฟเมียแหลม มีทำการซ้อมได้แล้ว โอ้ย ควัน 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 นี่แหละ นี่แหละ ฉากเวทีสาวน้อย